ซื้อเลขคือข่อยนี่ <laughs> แล้วมันก็มาศูนย์อีหลีนะคะ พี่น้องนะคะป้าที่โตนะคะ มันหลอดปองนะคะ พี่น้องนะคะเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าเอาคอยฮอดละไปนี่ แจ้งไป
แจ้งจ้างปางมัน
<laughs> คอยมาฝันอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ฝันในเรื่องเดียวเดียวยุบปัดคืนอาถาบดเดียวเด้อพี่น้องเด้อถาบดเดียว
ดื่มน้ำก่อนนะเดี๋ยวเจ็บคอ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วนางไม้จักแห้งโพด
นักนางไม้จ้า
นางไม้จ๋า
เสียงแหลมๆนะ
ขอสามตัว
หามตัว
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
ม่วนอยู่ที่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
เออกับม่วนละเนาะ
อ่ะสวัสดีเจ๊จินดาค่ะ เจ้าไปจังไดมาจังไดคอยได้ยินอยู่เด้อเจ้าท่างวดวังหัน เจ้าว่าท่าตัวใดบ่มาเจ้าสิโดดน้ำ
ถ้าศูนย์มามาคอยสิโดดน้ำ
มันมาบ่บ้านนี่
มันมาศูนย์คอยก็ไม่ได้โดดเลยเนาะโอ้
โอ้ ย
ยเห็นบ่อืม
เพราะว่าสิเอาเจ้าลงน้ำคักๆ
เออ <laughs> สาเพิ่นก็เตรียมพร้อมมาแล้วพี่น้องแต่ว่า
อ่า
ขอบอกเลยว่ามันศูนย์มันจะมาจ้างก็ไม่ได้โดดนะคะพี่น้องมาอีหลีนะคะ
มาอีหลีมาของเล่าอีหลีล่ะพี่น้อง
ขอให้ไปโตเดียวเท่านั้นนะคะศูนย์เก้าห้านะคะของพ่อคอยฝันนะคะ พี่น้องนะคะฝันตองวันก็คือตัวนี้นะคะผู้ไหนซื้อ เก้าศูนย์ห้า และซื้อบ่กลับหน้ากลับหลังข่อยก็บอกว่าให้เซาซื้อเลขคือข่อย <laughs> เพราะว่าเขาเขาบริเวณเป็นคนโง่เขาเป็นคนปึกซื่อๆนะคะ
อืม
พี่น้องนะคะ
อืม
เออนะ เป็นคนปึกซื่อๆบาทที่นี่พี่น้องนะคะ
อ่า
มันออกทั้งไหนพี่น้องอย่าเว้าดังอย่าเว้าดัง
อืม
เจ้าเห็นบ่สามแปดแปดมาแต่ทั้งไหนนะคะ
มาแต่ใส
ฮะ
มาแต่ใส สามแปดแปดนะ
เลข ท่านนายกอุ๊งอิงเพิ่นออกรถคันใหม่
ทะเบียนรถเพิ่นบอกเดียวนี่
ทะเบียนรถสามแปดแปด
ศูนย์หกนั่นเด้บาท
ศูนย์หกนะเป็นเลขที่ตั้งสวนสิริกิติ์อยู่มองเพิ่นออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ป๊า
มั
ด
นมันบ่ได้หลอกดอกพี่ทอง บ่ได้หลอกเลย
เออบ่ได้ล็อก
บ่
เพิ่นเอามาออกซื่อๆ
เพิ่นเอามาออกซื่อๆนี่แหละนะคะพี่น้องนะคะ
เฮาเฮาเฮา เฮาฉลาดโพด
เอาสลาดพูดสลาดพูดหูทั้งหู
อืม เออ
ว่าเลขที่ตั้งสวนสิริกิติ์นะครบรอบหกสิบปีแล้วก็เพิ่นออกรถคันใหม่งวดที่ฮอดนี่ก็ย่านย่านนะคะ พี่น้องนะคะ
อืม
เพิ่นขี่รถคันใดก็สิบ่นำเพิ่นบ่ดีฮะ
เจ้าสิ จอบแม่นบ่เดี๋ยวนี้เจ้าวัน
จอบแล้วเนาะ
อ่ะ
อืมออกคันใดบางเนี่ยเนี่ย
บานย่ามเจ้าจอบ
ฮะ
มันสิเป็นจังไดบัด
บ่บ่ออก <laughs> ไว้บอกนะคะพี่น้องนะคะเอานะคะพี่น้องนะคะเป็นจังไหนพี่น้องเป็นจังไหนพักกันถือเลขบอพักกันถือเลขบอ ขอบอกเลยว่า ผู้ใดด่าข่อย หยุดอย่าเฝ้าด่าข่อยยังบอกว่าอย่างสี่นะคะอยู่กับข่อยมิแต่มวนกับผ้าถือก็ถือก็เอาไว้สร้างหัวมันนะคะพี่น้องนะคะงวดหน้ายังมีไม่เสมอเรายังมีงวดหน้าเสมอความรักก็เหมือนหวยนะคะ ผิดหวังกี่ครั้งก็ยังไม่เข็ดไม่ฉะนั้นแล้วเรายังมีงวดหน้าเสมอสำหรับคนที่ไม่ถูกนะคะพี่น้องนะคะบัดนี้พี่บามันฝันตองวดอีกแล้วนะคะพี่น้องเมื่อนี้ก็เลยสารแหน่มาอีกนะคะเตรียมตัวเลยถ้าผู้ใดเสื้อให้สาธุนางไม้จ้า ขอให้คนสาธุกับพี่บาให้เจือกแน่นะจ๊ะ
วันพระไม่ได้มีหนเดียวพี่น้อง
อืม วันพาเฮาบ่ได้มีหนเดียวเดือนหนึ่งมันมีสี่เทีย
อืม
รัฐบาลไทยก็เดือนหนึ่งมันมีสองเทือไม่ฉะนั้นเมื่อนี้นะคะพี่น้องนะคะในระหว่างเมื่อใหม่วันใหม่นะคะเมื่อวานนี่มันผ่านผ่านไปแล้วมันเป็นเรื่องของเมื่อวานนะคะพี่น้องนะคะนะคะอายุคนเฮามันก็บ่ได้ฮอดร้อยปีคือกันนะคะพี่น้องนะคะไม่ฉะนั้นอีหยังมีความสุขก็เฮ็ดไปนะคะพี่น้องนะคะเออนะคะผู้ใดก็บอกว่าอืมนะคะข่อยบอกเลขไปศูนย์มาเป็นล้านข่อยว่าเก้าศูนย์ห้าข่อยฝันบอกไปเพิ่นเพิ่นเดี๋ยวนะเฉพาะคนที่คอมเมนต์ด่าข่อยนี่
อืม
มึงไปบอกโคตรพ่อโคตรแม่ ขายบ้านขายรถขายเฮือนขายหยังซื้อเองโลดอย่ามาบอกกูไหม
เขาว่า
เอ้ยเขาว่า
เออ
โอ้ เขาว่าข่อยบอกว่า ข่อยบอกเลยว่าข่อยขายเบิดแล้ว
อ่า
ตอนนี้เขามาอยู่กับรันมานี่ชาแนลแล้ว อีนะคะพี่น้องนะคะ มันออกศูนย์หกค่ะพี่น้องนะคะมันมาศูนย์อีหลีนะคะไม่ฉะนั้นแล้วที่ว่าไปนะคะทั้งบททั้งพ่วงนะคะพี่น้องนะคะพิจารณาในการรับชมนะคะพี่น้องนะคะ นะคะบัดนี้เขาคอมเมนต์คนอื่นว่าบ่ดีนะคะเฮาใส่จิตและวิญญาณคอมเมนต์นะเขานะคะมันก็สิเขาตัวเฮาไปเบิดนะคะเพราะว่าอย่าง เขาก็มาเว่าแต่เรื่องที่นี้ดีแล้วก็เขาก็บ่ได้บังคับให้ซื้อ
อืม
แล้วก็เงินไผเงินมันอันนี้เขาเว้ากันตามตรงเด้นี่
แม่น
เงินไผเงินมันข่อยบ่ได้เอาปืนไปจี้ว่ามึงซื้อแม่กูให้แน่ตัวนี้
เออ
ข่อยบ่ได้ไปยิงว่าเปิงเปิงจักเทียนะคะพี่น้องนะคะ
ถูก
ไม่ฉะนั้นแล้วฮอดมือเฮาสิซื้อเพราะว่าความจนมันเฮ็ดให้เฮามักเลขค่ะพี่น้องนะคะเฮาไปยืมกู้นี่ยืมศีลไผบ่ได้เด้คันเฮาบ่ถือเลขนะคะพี่น้องนะคะไม่ฉะนั้นในการถือเลขเวลาเฮาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลคือกันเฮาก็อยาก บุญกุศลที่เฮาเคยสร้างมาสาธุแม่ ขอให้ผู้ขาได้มีโชคมีทรัพย์เทวดุษเทวดาที่บุญชาติใดชาติใดที่ผู้ขาเคยสร้างนะคะ ให้ผู้ขาได้มีโชคมีทรัพย์ให้กิจการงานรุ่งเรืองนะคะพี่น้องนะคะถ้าผู้ใดบ่มักเลขอันนี้ มึงไปบอกจังสั้นจังซี่มันก็เขาเจ้าของเบิดแล้วเจ้าของกับบ่ได้น้ำหมูจักเทียแล้วนะคะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สมมติคอยฝันนะคะ มันเป็นทางซอยรัฐบาลผู้เด้ <laughs> ทาง มันแมนบอสมมติแกแมนบอเนาะเออนะคะ คอยเนี่ยมักฝันนะคะพี่น้องนะคะความฝันของพวกข่อยมันยิ่งไงนักเด้เพราะว่าอย่างซอยรัฐบาลนะคะพี่น้องนะคะซุ้มข่อยบ่ฝันนะคะรัฐบาลเพิ่นก็บ่ได้ขายลอตเตอรี่นะคะพี่น้องนะคะ <laughs> ฮะมาฉะนั้นนะคะลอตเตอรี่ขายได้เพราะผีบ้านะคะเพราะว่าผีบ้ามักฝันเรื่องเลขนะคะพี่น้องนะคะถือว่าถือกันแล้วแต่ดวงไปนะคะพี่น้องนะคะงวดนี้ข่อยฝันตัวนั้นตัวนี้ถือจักเทียบ่มึงมาสั่นนะคะพี่น้องนะบ่ถือค่ะพี่น้องเพราะมันออกศูนย์หก
เจ้าซื้อศูนย์เก้า
ข่อยซื้อศูนย์เก้ากับศูนย์ห้า
อ่า
เออ
เจ้าฝันได้สามตัวตัวไหน
เก้าศูนย์ห้า
อ่า
เออ ข่อยก็ซื้อศูนย์เก้า
กับศูนย์ห้า
กับศูนย์ห้า
เจ้าบอกไว้หัวเลขเก้าจ้อย
บ่แล้วเพราะว่าข่อยปึกแหมอืม
อ่า
ข่อยก็ปึกเนาะ
แต่ว่าศูนย์เจ้าก็มาคือเก่า
มาคือเก่า
เพราะว่าเจ้าการันตีศูนย์มา
การันตีศูนย์มา
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์มา
ถ้าศูนย์ไม่มา
นะข่อยสิโดดน้ำเลยพะสัน
วันนี้คือได้โดดน้ำไหม
ไม่ได้โดด
เออแสดงว่าผ่านเจ้า
มันมา นั่นนะมันมา มาที่นี่นะคะอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างเพิ่นว่าเอาพอละไป
เออ อืม
พอละไป
เอาเจ้าฝันว่าจากไหนเอาสอนความฝันบาทนี่
<coughs> เตรียมพร้อม
กินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนพี่น้องข่อยเว้าหลายจะน้ำลายเป็นปวก <laughs>
เอาพี่น้องคือเขามาหน่อยแต่มาเด้อพี่น้องมาฟังพี่บ้าฝัน บ่ได้หลับได้นอนมีแต่ฝันว่าสั้น
เอา นะคะ สาธุเมความฝันของผู้ขาเมื่อนี้สถานที่แห่งศักดิ์สิทธิ์ทงให้ทงหน้าผีให้ผีหน้าอยู่แถวนี้ผีบ้านผีเฮือนเจ้าที่เจ้าฐานขอให้ผีบ้านนี่ฝันสามโตแคนแคนให้ออกเลยเด้อพะนะคนนั้นเด้ พะนะขออนุญาตฝันในบัตรที่นี่ เมื่อคืนนี้พี่น้อง คอยฝัน ฝันจังซี่ล่างหัวเลขจังซี่นะมันจะเป็นตองวดเลย มันจะเป็นตองวดเลย ฝันเห็นแม่ยิ่งผู้เฒ่า อืม แม่ยิ่งผู้เฒ่าอ้วนๆขาวๆดอกหัวงอกๆดอก หัวงอกๆแต่ว่าใส่ชุดสีขาวนี่ตีนะ อืม ใส่ชุดสีขาวฝันอยู่เรื่องเดียวเดียวนี่ล่ะเบิดคืนนี่ เพิ่นเอากระดาษบ่เป็นกระดาษเด้มันเป็น เป็นกระดาน กระดานกระดาน กระดาน กระดานแบบว่าสีแดงเบิดกระดานเลยนะ
อืม
เป็นสีแดงเบิดกระดานเลย อืมเป็นกระดาษบ่แม่นกระดาษ
เพิ่นเอากระดาน
เพิ่นเอากระดาน
กระดานเอาสมัยโบราณนี่แม่นเป็นกระดานดำ
แม่น
บัดนี้กระดานแดง
กระดานกระดานแดงแต่มันเป็นกระดาน
เออ เออ
อ่ะนะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาว่าน้ำข่อยเด้
เออ
เพิ่นแนมมองหน้าข่อยเพิ่นก็แกล้งหัวจังซี่เพิ่นต้องสิคิดว่าข่อยปึกกันนะ <laughs>
เออ แกล้งตัวกูคือไห้มึงแล้ว
เออเออเพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็แกล้งหัวจังซี่เนาะ
อืม
เพิ่นสิแกล้งหัวอีหยังอีกข่อยก็เลยทางเพิ่นจังซี่เนาะ
เออไปจาดเพิ่นน่ะ
ถาม ไปจาดเพิ่นน่ะเพิ่นก็เลยย่างไปงึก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 ไปเก็บอันไปเก็บกระดานสีแดงมามายกให้ข่อยเห็นจังซี่
อ่า
ยกจังซี่แล้วก็บ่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 หันหน้าใส่เฮา
อืม
บ่หันหน้าใส่เฮากระดานจังซี่แต่ว่าอ่านเบิ่งน้ำเพิ่นน่ะอ่านเบิ่งน้ำเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้เขียนคือเฮาได้พี่น้องเพิ่นเขียนว่าคำว่าเทิงเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเขียนว่าเทิงอ่านเบิ่งว่าเทิงเทิงน่ะมันสิมีวิ่งสอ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 งเลยอืม
อืม
ในในความฝันน่ะแล้วสิเป็นสองเก่าแค่นั้นนั่นน่ะ
เท่านั้น
บาดที่นี่มันอ่านเบิ่งอีกบาดที่นี่ลุ่มเพิ่นว่าเขียนว่าลุ่มวิ่งห้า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 เลขหาเงาเลยเด็กกับเลขสองกับเงาศูนย์เจ็ดห้าแค่นี้นี่แหละ
เอาลุ่มคือเป็นสามตัว
นั่นแหละจังหวะจังหวะมันคือกลับกันยังสั้นข่อยก็เลยอยากมาถาม เอฟ ซี ว่าเป็นอย่างเพิ่นที่เขียนว่าเทิงนี่เป็นอย่างคือได้แค่สองตัว
ลุ่มคือสามสิ
ลุ่มมันคือสาม
อืม
คือสามตัว
เทิงตัวใดก่อน
เทิงนะเทิงเพิ่นเขียนว่าเทิงเนาะแล้วก็วิ่งสอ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 งเต็มกระดาษเลยอืมแล้วก็เขียนสองเก้าตัวเดียวอืมสองเก้าตัวเดียว
จ้ะ
แล้วมาที่นี่ก็ยับลงมาอีกนะเพิ่นก็เขียนว่าลุ่มวิ่งฮ่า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 เงาละเอียดเลยอืมแล้วก็เขียนศูนย์เจ็ดห้าแค่นั้นเองมันคือมันสลับกันหรือจังไหน
ใช่
อืม
ในความฝันมันเป็นจัง
พิจารณาเบิ่งเนาะ
พิจารณาเบิ่งอันนี้คือฝัน
เพราะว่าฟันจังซี่
ฝันจังสี่บ่บ่ได้ฝันไปแนวอื่น
เพิ่นก็บ่ให้เฮาตรงๆแล้วเนาะสิให้เพิ่นบอกบนล่างรถซั่นบ่
อืม อืม สิให้เพิ่นบอกว่าเออบนล่างเลย
อืม
เห็นบอกว่าหนึ่งแดงจึงคือ
บอกพูด
อืม
แม่มันแดง
ศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ห้าเนาะ
แม่นมันแดงแล้วไม่ยิ่งคนนั้นก็ยืนเอาให้เลยเอาแล้วเพิ่นก็ย่างไปรวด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 เพิ่นบ่เว้าน้ำเฮาเลยก็เลยจับมาเบิ่งป้าดที่โตว่าซั่นมันคือแดงจึงคืนจังซี่แล้วเพิ่นก็ซี้หน้าจังซี่ซี้หน้าไปจังซี่แล้วเพิ่นก็ย่างไปแบบบ่เว้าน้ำเฮาเลย
จ้ะ เขียน